วันนี้จะพาแมวที่เลี้ยงมาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นทารกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเลี้ยงมาประมาณปีนึงได้แล้วเนาะ วันนี้เป็นวันแรกที่จะพาเขามาสัมผัสกับพื้นดินแผ่นดินนะครับโดยมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาให้กำลังใจอยู่นะครับ เราดูนะครับชื่อน้องไว้นะครับ ครั้งแรกในชีวิตของน้องไว้ที่จะได้สัมผัสพื้นดินพื้นหญ้า
โอเคนะ เออเดี๋ยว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 ลูกอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เพื่อนๆมาให้กำลังใจเพียบเลย ครั้งแรกของน้องเขานะฮะที่มาสัมผัสธรรมชาติ ครั้งแรกในชีวิตของความเป็นแมว เพื่อนๆมาให้กำลังใจเยอะเลย
ลูกแมวเยอะๆเดี๋ยวจะมาตะกร้า เต้าไว้จ๋า
ครั้งแรกในชีวิตนะฮะ คือสาเหตุที่ไม่ให้เขาออกมาเพราะว่าที่บ้านเลี้ยงแมวหลายตัวนะฮะประมาณ60แล้วก็จะไม่ถูกกันไง ก็จะกัดกันก็เลย ต้องแยกเขาออกมา แล้วก็เขาเป็นแมวที่ตื่นคนเนี่ยถ้าปล่อยออกมาก็จะวิ่งเข้าป่าไปเลยก็เป็นไปได้ ก็ไม่อยากให้เข้าไปในป่า นี่ฮะ ครั้งแรกในชีวิต ที่ได้สัมผัสแผ่นดิน ซึ่งเป็นธรรมชาติของแมวนะครับ เราก็เห็นว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เลยพาเขาออกมา ให้เขาคุ้นเคยกับธรรมชาติกับเพื่อนๆ ถ้าเขาคุ้นเคยได้แล้วเราก็ปล่อยเขาออกมาได้ทุกๆวัน ในพฤติกรรมของแมวที่ สัมผัสพื้นดินเป็นครั้งแรกในชีวิตของความเป็นแมว อยู่แต่ในห้อง แต่ห้องก็ใหญ่อยู่นะไม่ใช่แคบๆเป็นห้องเป็นบ้านเลย เนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านแมวทั้งหมดเลย
ถ่ายเพราะไอ้ฝ้ายไงมันแอบมอง
อันนี้ก็อีกกรงหนึ่งนะฮะอีกทีมหนึ่ง <laughs> อยู่คนละทีม เพราะไม่ค่อยถูกกันบางตัวนะฮะไม่ใช่ทั้งหมด ก็เลยต้องแบ่งเป็นห้อง เป็นโซนใครโซนมันถิ่นใครถิ่นมัน อันนี้ห้องนี้7ตัว อันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับ มองน้องใหญ่เลย เห็นไหม อยู่ในกรงก็ยังขู่กันเลย นี่สโนไวท์ ดูพี่ๆมองใหญ่เลยว่า มองใหญ่เลยลูกฮะสนใจไปหมดเลย
น้อยออกมาเที่ยวเหรอลูก